สวัสดีค่ะ เราเคยสงสัยไหมคะว่าโลกของเราเนี่ยมี วิธีการเรียนรู้แบบไหน โดยปกตินะคะ มนุษย์เราไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กเนี่ยค่ะ จะมีวิธีการเรียนรู้ในสามแบบ ก็คือการเรียนรู้ผ่านช่องทางทางการเห็นนะคะ หรือว่าเป็นการเรียนรู้ผ่านการได้ยิน และการเรียนรู้ผ่านการใช้ร่างกาย ถ้าเป็นการเรียนรู้ผ่านการเห็นเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นคนที่มักจะนึกอะไรเป็นภาพนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่จำได้ดีกับพวกรูปทรงสีนะคะ สังเกตง่ายๆคือถ้าเขาคิดอะไรไม่ออกคนที่เรียนรู้ผ่านการเห็นเนี่ยจะเหลือบตามองข้างบนนะคะ ส่วนกลุ่มพวกเรียนรู้ผ่านการได้ยินเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคนที่ชอบคิดดังๆนะคะ ชอบเป็นคนที่พูดกับตัวเอง ถ้าเวลาที่เขาคิดอะไรไม่ออกเนี่ย ตาเขาจะเหลือบไปทางซ้ายหรือทางขวา แต่ถ้าเป็นพวกกลุ่ม kinesthetic คือเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติเนี่ยค่ะ เขาจะชอบออกท่าทางนะคะ เวลาพูดแล้วก็หาอะไรทำ เวลาเคลื่อนไหวไปด้วย เขาจะทำอะไรไปด้วยไปพร้อมๆกัน พวกนี้เวลาคิดอะไรไม่ออกเนี่ยจะก้มหน้าลงมองที่พื้นนะคะ ทีนี้นอกจาก เอ่อ การเห็นจาก การที่เขาคิดอะไรไม่ออกแล้วเนี่ยค่ะ เราจึงสามารถที่จะสังเกตจากพฤติกรรมโดยทั่วๆไปในชีวิตประจำวันนะคะ เช่น ถ้าเกิดสมมติได้ของใหม่เนี่ย พวกที่ใช้ตาสังเกตเนี่ย เขาจะต้องขออ่านคู่มือว่าทำยังไง ดูวิธีขั้นตอน แต่ถ้าพวกเก่งทางการได้ยินเนี่ยค่ะ เขาจะ ขอคำอธิบายช่วยเล่าให้ฟังหน่อย แต่ถ้าเป็นพวก kinesthetic เนี่ย หยิบมาแล้วลองปลุกปล้ำทำเองเลยนะคะ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าไปเที่ยวกันเนี่ย จะนี้จะเห็นชัดบ่อยเลยค่ะ ซึ่งทำให้เกิดการ ทะเลาะกันในบางครั้งก็คือ พวกที่เก่งทางการเห็นเนี่ยค่ะ ก็จะดูแผนที่นะคะ ว่าเออมันต้องไปทางไหนยังไง <coughs> แต่ถ้าพวกเก่งการได้ยินเนี่ย จะใช้วิธีการถามคนอื่น ว่า เออทางนี้ไปทางไหนทางไหนทางไหนก็คือจอดถามไปเรื่อยนะคะ แต่ถ้าพวกที่ เก่งทางการปฏิบัติเนี่ย ก็จะใช้สัญชาตญาณละ ลองสุ่มไปดูใช้เซนส์ของตัวเองเป็นหลักนะคะ ส่วนในในขณะเดียวกันแม้แต่ตัวเราที่ชอบสอนคนอื่นเนี่ยค่ะ เอ๊ะ ถ้าเราอยากรู้เราเป็นคนสอนแบบไหนเนี่ย ลองสังเกตนะคะ ถ้าเราเป็นพวกที่เก่งทางการเห็นเนี่ย เราจะสอนโดยการเขียนบอกขั้นตอนเลย และให้เขาอ่านนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกเก่งทางการได้ยินเนี่ย เราจะอธิบายให้เขาฟัง แต่ถ้าเป็นพวกเก่งทางการปฏิบัติเนี่ย เราจะสาธิตให้เขาดูนะคะ ซึ่ง เอ่อ การ หรือแม้แต่ถ้าเกิดเราขอความช่วยเหลือเนี่ยค่ะ ถ้าพวกเก่งทางการเห็นเนี่ยก็จะพูดว่าทำให้ดูหน่อยสิ แต่ถ้าพวกเก่งทางการได้ยินก็จะบอกว่าบอกฉันหน่อยสิว่าทำยังไง แต่ถ้าพวกที่เก่งทางการปฏิบัติก็คือให้ฉันลองทำดูแล้วคุณดูว่าใช่หรือไม่นะคะ ซึ่งเพราะฉะนั้น งานยามว่างนะคะ ถ้าเป็นพวกเก่งทางการเห็นเขาก็ชอบไปไปได้เห็นสิ่งต่างๆ เช่นไปพิพิธภัณฑ์นะคะ หรือไปดูสัตว์ต่างๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดพวกที่ เก่งทางการได้ยินเนี่ยจะชอบไปฟังเพลง ไปฟังคนคุยกัน ไปงานปาร์ตี้นะคะ ส่วนพวกที่เก่งทางการปฏิบัติเนี่ยก็จะชอบเล่นกีฬานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ก็เป็นตัวอย่างของ เอ่อการที่เราจะเข้าใจคนที่เราอยู่ด้วยว่า เขาเนี่ยมีวิธีการรับรู้อย่างไหน และเขาเก่งจากการรับรู้ผ่านช่องทางไหน ซึ่งถ้าเราสามารถที่จะสอนตามความถนัดในการรับรู้ของเขาเนี่ย ก็จะทำให้ เขาเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น ก็ลองไปใช้ดูนะคะ